ทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ว่าพี่จะตกปลาอีเวนท์ทุกตัวให้ติดกลายพันธุ์ Greedy ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลาไหล Love Storm ฉลามวาฬ The Kraken หรือแม้แต่ Ancient Megalodon กับภารกิจในครั้งนี้จะยากสักแค่ไหน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย เพราะว่าพี่ใช้เวลาในการทำคลิปนี้นานมากๆเลย พี่ขอแค่คนละไลค์นะ อย่าให้พี่ต้อง เปิดคลิปมาพี่ก็ได้ออกตามล่าเจ้า Love Storm เลยครับ ซึ่งการเกิดของมันมันจะเกิดทุกๆ สาม ชั่วโมงครับ แต่ว่าณปัจจุบันมันกลายเป็นระดับ secret แล้วนะน้องชาย กับเบ็ดที่พี่ต้องใช้ Rod of the Eternal King ซึ่งเบ็ดนี้มันจะทำให้เราได้กลายพันธุ์ Greedy ครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะติดกลายพันธุ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีโอกาสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ปลาตัวที่เราตกพลาดครับ อย่างที่เราเห็นเลยได้เจ้า Love Storm มาฟรีๆ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้พี่เริ่มรู้สึกแปลกๆนะเหมือนมันจะเป็น passive ของเบ็ดนะถ้าเราปล่อยปลาหลุดหรือตกไม่ได้ นี่ไง โอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะได้ปลาตัวนั้น <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเบ็ดนี้ก็ดีเลยครับ คือเมื่อกี้นี้ที่พี่ปล่อยหลุดไปนั่นก็เป็นเพราะว่าคือพี่จะเอาไก่พันธุ์ของเบ็ดนี้นั่นเองนะ เฮ้ยทุกคนได้แล้วครับ แต่ว่าไม่ติดไก่พันธุ์นะ เพราะฉะนั้นพี่จะปล่อย เอ้ย ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว <laughs> ขนาดตกไม่ขึ้นนะ แต่ว่าได้สองตัว เฮ้ยแต่พี่ว่าตัวแรกมันติดกลายพันธุ์นะเว้ยแต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นกลายพันธุ์ของ Greedy หรือเปล่านะ เพราะว่าตัวมันไม่ได้เป็นสีทองครับ ถ้าตัวไหนคือมันติดกลายพันธุ์ครับ มันจะเป็นแบบสีทองทองด้วยเนี่ยแบบตัวเนี้ย แต่เมื่อกี้นี่คือมันไม่เป็นสีทองเว้ย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ เพราะว่าไอปลาเนี่ยเวลาติดกลายพันธุ์น่ะ มันจะไม่เป็นสีนะ มันจะเป็นออกสีเทาๆครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าพลาดไปหรือเปล่านะทุกคนในรอบแรกอะเนี่ยเห็นไหมทุกคน ถ้ามันติดกลายพันธุ์นะคือมันจะเป็นแสงทองทองอย่างนี้ครับแล้วก็มีแสงรอบๆแบบนี้ แต่ว่าตอนแรกที่ตกคือมันไม่มี แต่พี่คิดว่ามันน่าจะติดด้วย <laughs> แต่มันอาจจะเป็นเหมือนบั๊กอะทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ถ้าติดชัวร์ๆมันต้องแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องเถียงครับ ติดแน่นอน <laughs> ติดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้บอกเลยว่าโคตรสวยครับ ป๊าบ โอ้โห โคตรสวยทุกคนตัวนี้ โอ้ย ดูดิ ดูมันหมุนดิทุกคน <laughs> แล้วพี่ก็ได้เพิ่มอีกสองตัวนะทุกคน จากการที่พี่ได้ปล่อยตกไป โห ตอนนี้คือมีค่อนข้างจะเยอะแล้วอุ้ยดูดิสวยจัด โอ้แสงออร่า วิ่งวับวิ่งวับถูกแต่ว่าตัวแม่งโคตรต้อยอะทุกคน ตัวน้อยจัดเลย แต่ Love Storm ระดับพิเศษคือพี่ก็ยังตกไม่ได้สักทีนะ ไม่ใช่ตกไม่ได้เลยทุกคนคือมันไม่มีครับ มันไม่มาให้กูตกสักทีสำหรับร้านที่จะเติม Robux หรือ game pass นั้น Crystal Shop นะครับน้องชาย และเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายชั่วโมงครับเหลือจะเชื่อครับ กับเมกาโลดอนกับเจ้าคาเคนนั้นมันดันเกิดพร้อมกัน ทั้งคาเคนทั้งเมกาโลดอนเกิดพร้อมกัน บวกกับอีเวนต์อุกาบาตอะไรครับนี่ <laughs> เหลือจะเชื่อเลย สี่ปรากฏการณ์ เรียบร้อยครับอดแดก มีคนได้ไปแล้ว ตกโคตรไวเลย โอ้เมกาโลดอนก็มีคนตกไปแล้วโอ้ สรุปคือกูไม่ได้อะไรเลย และในเวลาต่อมาก็ได้มีเจ้าฉลามวาฬเกิดขึ้นครับ ซึ่งเราก็ต้องไปทำการตกครับ ให้ติดกลายพันธุ์ Greedy ครับทุกคน ซึ่งปลาติดรอบแรก แล้วพี่ก็ปล่อยให้มันหลุดไป แต่ว่า passive ไม่ทำงานครับ และในรอบที่สองมันก็ได้กินเหยื่อพี่เหมือนเดิม แต่ว่าพี่ก็ได้ปล่อยหลุดไป passive ก็ไม่ทำงานครับ โอ้โห ทุกคนไม่ติด passive เลยสองครั้ง ปล่อยตกครั้งที่สามโอ้โห ไม่ได้ครับ passive ไม่ออก โอ้ครั้งที่สี่ครับ กินเหยื่อครั้งที่สี่แล้ว คือมันไม่ติดกลายพันธุ์ Greedy สักทีครับ โอ้โห แล้วก็ปล่อยก็ไม่ได้แล้ว มันเป็นเพราะอะไรวะทุกคนเอ้ย นี่แหละครับ ได้สักที แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่งนาทีครับ เจ้าปลา Love Storm ก็จะเกิดแล้วด้วย มันจะเกิดทุกๆสามชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่ม ปล่อยหลุดไปประมาณสี่รอบครับ passive ไม่ออก แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ได้แล้วครับทุกคน ต่อไปรออีเวนต์เกิดครับทุกคนอีกหนึ่งนาที หวังว่าจะได้ตัวระดับพิเศษนะ มาแล้วครับทุกคน โอ้โห ตัวธรรมดาอีกแล้ว โอ้ เมื่อไหร่จะเจอครับ <laughs> โอเค ได้แล้วครับทุกคน แต่ว่าไม่ติดกลายพันธุ์นะ อุ้ย ได้ตัวที่สองครับ แต่ว่าไม่ติดกลายพันธุ์ ปล่อยหลุด อ่า ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว สวย ทำไมไม่เป็นฉลามวาฬวะที่ได้อะคือถ้าได้ฉลามวาฬคือมันจะคุ้มกว่าเลยเว้ยทุกคน ว่าฉลามวาฬเขาขายนอกกันตัวแล้วประมาณยี่สิบสามสิบเลยนะ โอ้โห ตัวที่สามครับทุกคน โอเค มาสักทีครับ ติดกลายพันธุ์ด้วยสวย ตัวที่สองกับ Greedy Love Storm ตอนนี้ก็ได้มาสองตัวแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เราได้จาก passive ครับ แล้วก็มาถึงเวลาของเจ้าเมกาโลดอนกันบ้างครับ เกิดสักทีครับกับเมกาโลดอน รอตั้งนาน โอ้โห เดี๋ยวพี่จะขอเปิดออโรราด้วยละกันครับ เพื่อความง่ายในการตกนะ ไม่งั้นคืออาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน โอ้ย ได้แล้วครับทุกคน แต่พี่ไม่สามารถรู้ได้เว้ย <laughs> ว่ามันติดกลายพันธุ์ Greedy หรือเปล่าครับ คือต้องมาลุ้นกันอะตอนตกได้เพราะว่ามันไม่มีให้ดูเห็นไหมทุกคน อึ๊บ มาลุ้นกันครับทุกคน ได้ไหม <laughs> ขอให้ได้แหละ ตอนนี้อุ้ย ได้เป็น Ancient ด้วยครับ โอ้ถ้า Ancient ติด Greedy นี่คือแบบโคตรเฟี้ยวเลยนะ โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้ my god <laughs> และในระหว่างที่พี่รอปลาอีเวนต์เกิด พี่ก็ได้มาตกปลา exotic อีกหนึ่งตัวครับ ในบ่อแรกที่พี่ยังไม่มี นั่นก็คือปลาโดนตีนั่นเอง ได้สักทีครับทุกคนกับตัว exotic ของบ่อนี้ ตกแบบได้เลย ตอนแรกพี่กะว่าจะให้เมกาโลดอนกระโดดกัดนะ แต่ว่าไม่จำเป็นแล้ว เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะได้ เฮ้ย ได้สองตัวไหมนี่แบบนี้ สองตัวครับมันเป็นปลาดนตรีนะทุกคนแล้วก็ในสมุดของพี่ครบเรียบร้อยครับตัดภาพมาที่บ่อคาเคนครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าคาเคนนั้นมันก็ได้เกิดพอดีแล้วครับพี่ก็ได้มาทำการตกเลยครับเพื่อจะหวังให้มันติดกลายพันธุ์ก็ต้องมาลุ้นกันนะทุกคนว่าพี่จะได้หรือเปล่า มาแล้วครับน้องชายรอบนี้คือมาตกคาเคนแต่ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับเมกาโลดอนเลยคือเราก็ต้องมาลุ้นกันนะ ขอแลโอ้เหมือนจะไม่ติดกลายพันธุ์นะทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆไม่ติดกลายพันธุ์กีดี้โอ้โห แม่เอ้ย อ้าวเนี่ยแล้วพออย่างเงี้ยเสือกติด <laughs> คือมันมีโอกาสติดไปว่าทุกคนกับพวกเมกาโลดอนหรือไม่ก็คาเคนเนี่ย คือมันน่าจะมีแล้วนะแต่ว่าโหมันน้อยมากๆครับ และแล้วสิ่งที่พี่ตามหากับเจ้าคาเคนที่ติดกลายพันธุ์กรีดดี้ มันก็ได้มาอยู่ในการครอบครองของพี่ครับโอเคครับทุกคนในที่สุดก็ได้สักทีโอ้โหแม่เอ้ยนี่ถ้าได้แล้วมันจะส่องแสงอย่างนี้ครับ <laughs> โคตรเจ๋งก็แสดงว่าเมกาโลดอนคือเราสามารถปล่อยได้นะแล้วเราก็หาให้มันติดกลายพันธุ์นี้โอ้โหดูแสงดิมันช่างสว่างจ้าซะเหลือเกิน yes ในที่สุดก็ได้ครับว้าว นี่ครับโอ้โหโคตรเท่ <laughs> ได้สักที ยังเฟี้ยวว่ะโอ้โหแสงแม่งแสบตาซะเหลือเกินรู้ไหมครับว่าตัวเนี้ยพี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับในการตก เห็นมุมซ้ายด้านล่างไหม สามชั่วโมงหกนาทีครับเปิดโทเทมเอ่อรีวันไปนี่ก็ประมาณเกือบร้อยอันนะทุกคน <laughs> คิดดูและเมกาโลดอนนั้นก็ได้เกิดพอดีแต่พี่ขอ spoil ไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเมกาโลดอนนี่แหละครับเป็นตัวที่หายากที่สุด ตอนนี้ถึงคิวของแกแล้วเจ้าเมกาโลดอน โอ้ยแล้วเป็น ancient ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเปิดออโรราก่อนดีกว่าครับเพื่อความชัวร์และรวดเร็วนะทุกคน เฮ้ยโอ้โหตกใจเลยทุกคน <laughs> สีทอง โอ้โหตัวโคตรใหญ่ครับติดขนาดบิ๊กด้วย โอ้ย กลายพันธุ์ออกรัวๆแต่ว่าเดี๋ยวพอตกได้เมกาโลดอนแม่งไม่ออกเชื่อกูไหม อย่าออกบ่อยเนอร์ที่ออกสามตาติดแล้ว โอ้โหดูดิทุกคนสี่ตัวติดอะกลายพันธุ์ โอ้โหห้าตัวติด <laughs> เฮ้ยโอ้โหเห็นไหมทุกคน พอเมกาโลดอนกินเบ็ดแม่งกลายพันธุ์ไม่ออก <laughs> ต้องปล่อยนะปล่อยไปเลย เฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โหแต่ว่าแม่งไม่ติดกลายพันธุ์ เอาไงดีวะปล่อยไหม ก็ต้องปล่อยแหละนะ ปล่อยไปเลยเอาไปดิเฮ้ยอุตส่าห์ปล่อยให้ไปแล้วไม่ไปโอเค เลิฟสตอมตอนนี้ก็ได้เกิดแล้วครับทุกคน แต่ว่าโอ้โหแม่งทำไมแบบเอ้ยโอ้โหแม่งไม่ติดกลายพันธุ์อีกแล้ว ทำไมวะ ดึงขึ้นมาก่อนละกันครับเอาปล่อยไปก่อนละกันครับทุกคนเอาเมกาโลดอนก่อนโอ้โหส่องจิตส่องใจเหลือเกิน อ้าวเรียบร้อยครับทุกคน เมกาโลดอนหายไปแล้วครับอดแดกจบเลยครับ ต่อไปคือไปดูเลิฟสตอมครับโอ้ทุกคนตัวธรรมดาอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นเออเดี๋ยวเราไปดูวานก่อนนะทุกคนว่าวานของเรานั้นมันเป็นวานสีขาวหรือเปล่าถ้าเป็นสีขาวก็ตกวานสีขาวเลย วานสีอะไร โอเควานสีดำไปเลยครับ <laughs> ตกเลิฟสตอมดีกว่าครับ <laughs> โอ้ยขาดแค่เมกาโลดอนตัวเดียวเท่านั้นครับทุกคนและพี่ก็ได้ใช้เวลาในการรอเจ้าเมกาโลดอนเกิดนี่นานสักพักเลยครับทุกคนพี่ก็ได้ใช้เวลาที่ว่างนี้มาทำการตกเจ้าเลิฟสตอมครับ แต่ก็ยังไม่เจอสักทีครับกับเลิฟสตอมระดับพิเศษที่มันเป็นสายฟ้าแป๊บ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  ไม่มีเลยตัวนี้แหละครับทุกคน ที่เราจะได้กีดดี้ซึ่งเมื่อกี้คือพี่ก็ได้ไปตกเอ่อเจ้าฉลามวาฬสีขาวอะนะ ไม่ได้สักทีครับทุกคนคลิปก็ยังไม่จบ อันนี้คือจะได้เมกาโลดอนไหมสีทองถ้าได้ก็คือคลิปนี้จบครับ เฮ้ยทุกคนโอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ติดเอาเมกาโลดอนหายพอดีเรียกได้ว่าก็ยังดวงดีอยู่นะทุกคนอย่างน้อยก็ได้เมกาโลดอนครับต่อให้ไม่ได้กลายพันธุ์ก็เถอะนะ โอ้โหทุกคนไปติดกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้โหไม่ติดกรีดดี้ครับแม่งไปติดกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ดูดิโอ้แต่แม่งเท่ดีประกันภาษีเนี่ย เอาเป็นว่าจบไหมทุกคนอย่างน้อยก็ติดติดกลายพันธุ์เหมือนกัน <laughs> อย่างที่โบราณเคยกล่าวเอาไว้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับพี่ก็ได้มาตกเจ้าเลิฟสตอมต่ออีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะรอให้เมกาโลดอนนั้นมันเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งเมกาโลดอนตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับแต่ว่าครั้งนี้เราต้องได้ครับน้องชาย เฮ้ยขอแหละ โอ้ยทำไมเซิร์ฟหน่วงๆครับนี่ เฮ้ย เบ็ดแรกได้เลยคือเราจะลองเสี่ยงดึงมาไหมทุกคนคือไอ้พี่ไม่รู้ว่าว่ามันจะมีแสงหรือเปล่านะแต่ว่ามันพึ่งว่ะทุกคนขออนุญาตปล่อยก่อนแล้วกันนะ แต่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าแบบ เอ้ยเอ้า <laughs> ปล่อยหลุด ปล่อยหลุดก็มีโอกาสได้ครับ โอ้โคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวขอรีเป็นกลางวันแล้วก็รีเป็นกลางคืนอีกทีนะทุกคนออโรราเราจะได้คุ้มๆครับ ได้แล้วครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีแสงว่ะโอเครอบนี้ไม่ได้ครับไม่ติด passive คือถ้าเป็นคาเคนนะมันจะมีแสงถูกไหมแต่ว่าเมกาโลดอนแม่งพี่ตกมาหลายตัวแล้วด้วยมัน มันไม่มีเลยครับ พี่ขอเสี่ยงดึงมันขึ้นมาเลยครับ ถ้ามันจะได้มันก็ได้นะโอ้ทุกคนไม่ติดกลายพันธุ์ครับ เอ่ออย่างนั้นพี่คิดว่า ถ้ามันติดกลายพันธุ์นะมันน่าจะขึ้นแบบคาเคนนะทุกคนแต่ว่ามันนานมากๆเลยครับแม่งไม่ติดสักทีมันมีโอกาสติดไหมวะกูถามจริงและเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายชั่วโมงครับจนเจ้าเมกาโลดอนนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นใหม่อีกหนึ่งรอบและมันก็ได้กินเหยื่อพี่อีกหนึ่งครั้งแต่ก็เหมือนเดิมครับมันก็ไม่ติดกลายพันธุ์ไม่ว่ามันจะกินกี่รอบมันก็ไม่ติดกลายพันธุ์สักทีครับจนกระทั่งมาถึงในรอบนี้ครับในที่สุดครับสิ่งที่พี่ตามหามันก็มาครับน้องชาย yes ว้าว ในที่สุดก็ได้ครับทุกคน โอ้โห นี่แหละครับ มันต้องเป็นแบบนี้ โอ้ my god ว้าว หาตั้งนาน <laughs> โอ้ยทุกคนมันช่างฟินซะเหลือเกิน ถ้าได้ครับคือมันจะขึ้นแสงแบบนี้ด้วยเว้ยทุกคน ถ้าแบบแสดงว่าตัวอื่นนะถ้ามันไม่ขึ้นนะมันไม่ได้เว้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคาเคนหรือเมกาโลดอนนะ มันต้องขึ้นแสงแบบนี้เท่านั้นครับ ถ้าไม่ขึ้นคือไม่ได้ชิคาดูสโอ้โหในที่สุดก็ได้ครับทุกคน คือพี่ใช้เวลาในการหาตัวเนี้ย นานแบบนานมากๆเว้ย <laughs> เห็นไหมว่าพี่แบบตกหลายตัวมากครับกว่าจะได้ โหในที่สุดคอนเทนต์นี้ก็สำเร็จครับ ตามหากลายพันธุ์ทั้งสาม กลายพันธุ์กรีดดี้ครับ ทั้งสามตัว โอ้โห โอ้ยเฮียโคตรดีใจปลดล็อกจัดเลยอะทุกคน โอ้ติดขนาด big ด้วย โอ้ โอ้ my god ยังสวยครับ โอ้โหแล้วก็ดีครับ The Kraken โอ้โหโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวขอไปเช็คราคาดูนะครับทุกคนว่าราคามันจะเท่าไหร่ครับ คือพี่อยากรู้จริงๆเลย แถมอีกหนึ่งตัวครับน้องชายเป็นไงล่ะ แถมครับอีกหนึ่งตัวหมดออโรราพอดีครับ โอ้โหแต่ว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะที่พี่ไม่ได้ ก็คือเลิฟสตอมที่มันเป็นร่างสายฟ้าทุกคน อันนั้นอะ ยังไม่ได้เลยกับวาฬสีขาว ซึ่งวาฬเพชฌฆาตสีขาวที่พี่ก็ถ่ายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเช็คราคาดูกันดีกว่านะครับ ว่า ราคามันจะเท่าไหร่กันบ้างครับ เริ่มมาที่ตัวแรกเลยครับ วาฬกีดี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อย่าเผลอกดกลายพันธุ์นะกูซวยเลย ทำไมมันถูกอย่างวะทุกคน <laughs> สองหมื่น ว่าแต่กลายพันธุ์นี่คือเป็นคูณเท่าไหร่วะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับเลิฟสตอม อุ้ยตัวนี้ได้อยู่นะทุกคนสี่หมื่นเจ็ด ใช้ได้ครับ ต่อไปขาเค้นครับ อู้เฮ้ยไม่ขาเค้นมันถูกจังอะทุกคน <laughs> โอ้ยโคตรถูกอะตัวต่อไปครับเมกาโลดอน ตัวนี้แหละ หายากที่สุดและ แล้วก็ได้ขนาด big ด้วยครับ บอกเลยว่าสวยนะ ตัวนี้คือสวยจริงคือเรียกง่ายๆอะภูมิใจครับ ภูมิใจจัดเลยที่พี่ได้ตัวนี้มา โคตรคุ้มค่า หกหมื่นแปด